ครับผมช่างเต่าบ้านหม้อครับเราจะมารีวิวขายทีวีมือสองครับ เปิด option นะครับ อันนี้เปิดเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ครับ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งนะครับอันนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ สอง นี่ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งครับ ครับ เราก็จะมาเปิดช่อง เอ วี นะครับ อ่า เอ วี ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้เราจะเปิดเป็น ดิจิตอลนะครับ เปิดเป็นระบบดิจิตอล เสียบปลั๊กสักครู่นะครับ อันนี้เป็นระบบดิจิตอลนะครับเสียบเสาอากาศครับ เปลี่ยนฟังก์ชันก่อนนะครับ
ศาลรัฐธรรมนูญมันมีสองเรื่องที่
อ่าอันนี้เป็นระบบเสาอากาศนะครับดิจิตอลใช้ได้ทุกฟังก์ชันนะครับ
กัน ค่ะ แต่ปีมันสูง
ครับ
อันดับหนึ่งอยู่แล้วล่ะ
อันนี้เป็นระบบดิจิตอลอยู่นะครับ
แต่มันมีอีกหนึ่งคดีที่ใกล้กันเข้าสู่การพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ
ขายถูกครับไม่แพงครับ
เรื่องของเรื่อง
ภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นนายกอบจสงขลาไปทำบางเรื่องบางราวเอาไว้
อันนี้ ระบบเอช ดี เอ็ม ไอใช้ได้ครับเอ
ย่อเรื่องนะ
วีใช้ได้
ไปทำบางเรื่องบางราวเอาไว้
ระบบดิจิตอลเสาอากาศใช้ได้ครับผม
ไปปฏิบัติการ คณะกรรมการปปชชุดปัจจุบันชี้มูลว่าผิดทางวินัยหมายถึงในความเป็นนายกอบจสมัยนั้นและหนึ่งทางอาญา
สนใจติดต่อได้ครับ ภาพสวยๆครับ
ในส่วนความผิดไปในส่วนความผิดทางวินัยร้ายแรงนั้นก็ส่งต่อมหาดไทยปรากฏว่ามหาดไทยก็ทำการฟ้อง
โอเคนะครับ